วันนี้ครับผมจะพามากินบุฟเฟ่ซี่โครงหมูกุ้งถังกุ้งอบวุ้นเส้นและกระเพาะปลาในราคาเพียงสองร้อยสิบเก้าบาทบอกเลยว่าสั่งไม่อั้นซอสจุกๆเชิญรับชมได้เลยครับ
เรียบร้อยครับทุกคนนี่ซี่โครงของเราได้มาถึงแล้วนะครับผมอ่ะอธิบายคร่าวๆกันก่อนละกันซี่โครงเราก็จะมีซี่โครงพริกไทยดำซี่โครงหม่าล่าซอสบาร์บีคิวชีสแล้วก็ซี่โครงมันกุ้งบอกเลยว่าจุกๆก็บุฟเฟ่ต์ครับผมกินได้ไม่อั้นและคุยกับทางร้านทางนั้นบอกว่าเพิ่งมีเมนูพิเศษอีกสองเมนูนั่นก็คือนี่กุ้งอบวุ้นเส้นดูกุ้งอบวุ้นเส้นน่ากินมากและอันนี้กระเพาะปลาทุกคนบอกเลยเป็นเมนูพิเศษอะเปิดเลยละกันเขาบอกว่าเพิ่งมาทำวันนี้เลยแต่จุดประสงค์ของเราเราจะมากินซี่โครงครับผมเฮ้ยลืมลืมลืมนี่กุ้งถังก็จะเป็นกุ้งถังซอสมันกุ้งที่เห็นอยู่บนโต๊ะเนี้ยบุฟเฟ่ในราคาสองร้อยสิบเก้าบาทเติมได้ไม่อั้นเอาจริงๆถ้าเราไปกินไม่ได้อ้างอิงร้านใครนะถ้าเราไปกินที่อื่นอะซี่โครงบาร์บีคิวอะแถวนึงอะเอาแบบก็มีแบบสองร้อยแล้วอะแต่อันเนี้ยคือเรากินได้หมดนี่เลยและเติมไม่อั้นแถมยังมีแวบๆผมเห็นมีเฟรนช์ฟรายมีนักเก็ตด้วยมีไอติมด้วยเออ ซี่โครงครับผมเปื่อยหรือเปล่าเราไปดูกัน อือหือ อันนี้เป็นพริกไทยดำว้าวซอสอร่อยว่ะโคตรเปื่อยทุกคนเขาน่าจะตุ๋นมานานอยู่พอสมควร อือหือสายซี่โครงบอกเลยห้ามพลาด อันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวเราสั่งได้ทุกซอสเลยนะแล้วแต่ว่าใครจะกินอะไร นี่เป็นซอสบาร์บีคิว อืมซอสบาร์บีคิวเขาผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเขาทำเอง เพราะว่ามันจะมีกลิ่นเครื่องเทศที่ซอสบาร์บีคิวมันต้องทำเองต้องเป็นรสชาติอย่างเงี้ยมันจะออกกลิ่นแบบเครื่องเทศแบบแขกๆหน่อยอะนึกนึกนึกภาพออกไหมมันเป็น
herb เหรอ
herb ที่กลิ่นเฉพาะตัวที่มันจะออกแขกๆหน่อยอะซึ่งรสชาติอย่างเงี้ยกลิ่นอย่างเงี้ยมันจะหาได้แบบสำเร็จรูปไม่ได้กลิ่น herb มันหอมเว้ยบาร์บีคิวอร่อยเราไปชิ้นกระดูกอ่อนอะโคตรดี เรารูดเลยไหม อืมชีสชีสชีสผมรูดเลยแล้วกัน กินยังไงวะเนี่ยดึงนี่ออกก่อน <laughs> ชีสเนี่ยมีความหอมหอมแต่ผมรู้สึกว่าบาร์บีคิวอร่อยกว่าผมชอบบาร์บีคิวอันนี้นี้ซอสมันกุ้งทุกคน ขอชิ้นปลายๆแล้วกันโอ้ยดิ อันนี้มันเนื้อหมดเลยนี่หว่า มันไม่มีกระดูกเลย มันกุ้งเนี่ยมันแปลกๆผมไม่เคยกินมันเป็นรสชาติเหมือนแบบซีฟู้ดมันกุ้งแหละผมรู้สึกว่า the best สุดยังไงก็ให้เป็นบาร์บีคิวเพราะว่าซี่โครงมันก็เหมาะกับบาร์บีคิวแต่แล้วแต่คนชอบมันก็แปลกใหม่ดีมีห้าเมนูปกติเราก็เห็นแค่บาร์บีคิวใช่ไหมแต่เนี้ยมันมีทั้งสี่ห้าซอสเลย
นี่หม่าล่ายังไม่ได้กินเลยอาจจะชอบหม่าล่าที่สุดก็ได้
อ๋อลืมลืม ลืมลืมลืมสนิทเลยจัดกันซะหน่อยละกันหม่าล่า หม่าล่าครับผม มีความเค็มๆเผ็ดๆแต่ไม่ได้เผ็ดมากลิ้นไม่ชาหอมๆพริกอันนี้ตัดเลี่ยนได้ดีเพราะปกติเรากินมาเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยเริ่มเลี่ยนเจอหม่าล่าจบอันสุดท้ายเฮ้ยดีว่ะดีดีเฮ้ยไม่แย่หม่าล่ามันเฮ้ยผมรู้สึกชอบว่ะเพราะว่ามันมันตัดเลี่ยนมันเผ็ดมันเผ็ดเฮ้ยเราลองกินอย่างอื่นดูบ้างไหมเราจะคัดแต่ที่ของเดียวเราน่าจะอิ่มแล้วเนี่ยทำมันเล่นเป็นรูดอย่างละชิ้นอย่างละชิ้นอ่ะเอาละกุ้งถังอ่ะชิมรสชาติกุ้งถังดูอ่ะเราลองดูอ่ะคนๆซะหน่อยคนๆซอสซะหน่อย มา ซอสมันกุ้งซีฟู้ดอร่อยเลยไม่ต้องจิ้มเลยเพราะว่ามันเป็นซีฟู้ดอยู่แล้วมันรสชาติเดียวกันกับซี่โครงผมเป็นซอสตัวเดียวกันด้วยเผ็ดนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆหอมหวานไม่เค็มสำคัญไม่เค็มปกติอะผมเข้าใจนะคนกินกุ้งถังอะเค็มมันจะนำเว้ยเพราะผมชอบกินมันจะโดดเค็มโดดมาเลยแต่เนี้ยไม่เค็มกินได้เรื่อยๆเอาเป็นว่าจกกินแต่กุ้งถังก็คุ้มอะเออ เอาซะหน่อยแล้วกันกุ้งอะ อาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากกุ้งโหแต่ทุกคนราคานี้อะให้เขาหน่อยเหอะเจมเจมเจมมากินกุ้งถังคนคนคน ยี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 ไอเอามีเอามี เอามีมาใส่นี่ คุกคุกคุกเอ้ยสนุกดีว่ะ เอามือกินเนี่ย นี่ อืมดี แนะนำนะถ้ามาแนะนำให้กินทุกรสชาติแต่อย่าสั่งเยอะเหมือนผมนะผมว่าไม่หมดแน่เลยว่ะเขาปรับป่ะวะมาจัดกุ้งอบวุ้นเส้นกันดีกว่า ซึ่งถ้าสังเกตนะกินแป๊บๆตอนนี้คนเต็มร้านแล้วนะครับคือร้านเขาเปิดสี่โมงเรามาเรามาก่อนเพราะเรากลัวคนเยอะนี่แหละเรากลัวจะไม่ได้กินแดดยังออกอยู่ซึ่งเขาบอกว่าร้านนี้หกโมงทุ่มเนี่ยคนแน่นกุ้งอบวุ้นเส้นเนี้ยเอาจริงๆเราสั่งมาเราควรกินเลยเว้ยแต่เราไปดันไปกินซี่โครงก่อนไม่เป็นไรน่าจะอร่อยเหมือนกันไป หอมๆแต่กลิ่นพริกไทยอาจจะไม่เข้มคือกลิ่นพริกไทยอาจจะไม่ได้หอมแต่ไปหอมหอมซอสหอมเนยเว้ยปกติแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นพริกไทยแรงฮะพริกไทยดำพริกไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยกลิ่นพริกไทยไม่ค่อยหอมแต่ไปหอมเนยแทนบอกเลยว่าเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นที่วิธีทำโหดที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาผมก็ถ่ายถ่ายอยู่เว้ยพี่ก็บอกว่าแป๊บนึงนะครับแล้วอยู่ๆแกก็โยนเว้ยไฟลุกฟู่ไอเราก็ไม่ได้ตั้งใจไหม้หมดมือแบบปุ้มตกใจเลยเป็นการทำกุ้งอบวุ้นเส้นที่โหด สมชื่อร้านเลยเออให้ดูอีกรอบกุ้งตัวเบลุ่ม ดู ใหญ่แต่อะอาจจะอะมันก็มันก็ต้องมีเล็กใหญ่ปนกันน่ะนึกออกไหมอ่าเนี้ยก็กุ้งเล็ก แต่ นี่กุ้งแม่น้ำ เบอร์เริ่มเบอร์เทิมอันนี้ใหญ่ใหญ่มากใหญ่จริงซัดกันมาเยอะแล้วเรากระเพาะแพะบ้างไม่ใช่กระเพาะปลาบ้างครับผมเราอะควรไปเอาตอนเขาทำใหม่ๆแต่เราก็ถ่ายทิ้งไว้นานแล้วดูดิต้องร้อนๆต้องกินร้อนๆแต่น่าจะร้อนอยู่นี่ อืมเป็นรสชาติที่ออกไปในโทนเดียวกันหมดเลย คือกุ้งอบวุ้นเส้นกับกระเพาะปลาเนี่ยอาจจะด้วยน้ำซุปที่คล้ายๆกันด้วยวิธีการทำที่คล้ายๆกันรสชาติใกล้เคียงกันถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะอร่อยนะอร่อยเลยใช้คำว่าอร่อยแต่มันอาจจะเป็นรสชาติที่เราไม่ได้คุ้นเคยหรือหรือรู้จักคือมันเป็นกระเพาะปลาที่หอมเนยอ่ะเพราะเขาใส่เนยเว้ยปกติกระเพาะปลาอาจจะไม่ได้มีกลิ่นเนยขนาดนี้แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะ อืมดี ตะกี้พี่ข้างหลังเขาบอกเห็นผมรีวิวกระเพาะปลาน่ากินเดินไปสั่งกระเพาะปลา
อันไหนก่อนดี <laughs> อันไหนก่อนดีอ่ะ
ดู เอาหยิบไปสักอันเนื้อซี่หนึ่ง
อันนี้อ่ะ ได้ข่าวว่าอร่อย
ไปโหเป็นดาบ Star Wars เลยว่ะ
อืม อืมเขาหมักอร่อยเหรอ
อะไรนะรู้นะ
เขาหมักอร่อย คือกลิ่น herb อยู่ตรงเนี้ยอยู่จมูกอ่ะ
ใช่ ออกแบบแขกๆหน่อยถ้าคนชอบกลิ่นนี้นะ
อืมอืมอืม
โอ้โห โอ้โห
ถอดถุงมือแล้ว
เฮ้ยเอาว่ะ
เรามีเป้าหมายในใจ เขาใส่เส้นอยู่แล้ว
นี่ขนาดทิ้งไว้นานแล้วนะอย่างน้อยก็
เออมันไม่ติดกันนะ
ยี่สิบนาทีอะกว่าเราจะรีวิวกันกว่าเราจะอะไร
จิ้มได้ไหม จิ้มนี้
จิ้มได้จิ้มได้ โอ้โห กินในหม้อเลยดูดิ
เฮ้ยวุ้นเส้นเขาไม่อืดเว้ยเธอ
เออว่ะ
ไม่อืดไม่เละกลิ่นเนยหอมหอมเลย
เออ
แต่ไม่ค่อยเค็ม
เออ
ซึ่งเป็นอะไรที่เขาชอบ
ใช่
ปกติอะชอบทำแบบเค็มๆกันอะ
ติดเค็มแล้วก็กลิ่นพริกไทยดำหอมๆ
อืม อืมเรียกว่ารสกลางๆเด็กกินได้
เออกระเพาะปลาดูดิโอ้โหอาจจะหนืดไปแล้ว
หนืดไปหน่อย
อาจจะหนืดไปหน่อย
อยู่ที่รสชาติอยู่ที่รสชาติ
ทิ้งไว้นาน ทิ้งไว้นานแล้วนี่เราทิ้งไว้นานแล้วกระเพาะปลาปาบเข้าไป
ใช่ไหม แต่มันมีกลิ่นเนยว่ะอร่อยไปอีกแบบนึง
มันมันแปลกอะแต่มันอร่อย
พอพี่เขาเอากลับบ้านแล้วนะ
เอ้ย
พี่ทำทำกลับบ้านให้ได้ไหม
นี่แหละครับผมใครอยากมาลองกินบุฟเฟ่ซี่โครงกุ้งถังกุ้งอบวุ้นเส้นกระเพาะปลามาได้ครับผมที่ร้านจอมโหดอันนี้ผมอยู่สาขาเทิดราชันดอนเมืองครับผมก็ในเมืองอะชิวๆกันไปในราคาสองร้อยสิบเก้าบาทคืออยากจะบอกว่าสองร้อยสิบเก้าบาทหาได้จากที่ไหนที่นี่แหละครับผมไอ้ที่เราพูดไปก็หาว่าจะอวยนะคือเขาไม่ได้จ้างเรานะเราเห็นว่ามันน่ากินคือผมอะสายกินผมก็เลยมาลุยกินเว้ยมากินให้ทุกคนดูว่ามันอร่อยก็คือพูดอร่อยไม่อร่อยแล้วก็ขอรีวิวตามจริงอะซึ่งก็อย่างที่เห็นแหละต้องมาลองด้วยตัวเองเว้ยของพวกนี้มันบางทีฟังผมพูดแล้วมันไม่ได้อรรถรสต้องมากินเองเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจช่วยแชร์กันไปแท็กพี่แท็กน้องแท็กพ่อแท็กแม่แท็กแฟนพากันมากินแล้วกันย้ำกันอีกทีนะใครมาร้านนี้ต้องมาเร็วๆเพราะว่าถ้าช่วงหลังจากสี่ห้าโมงไปแล้วคนจะเต็มอย่างที่ข้างหลังเราเห็นเนี่ยคือตอนแรกอะโล่งนะแต่ตอนนี้เต็มแล้วคนอะสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับผม แล้วจะทำยังไงต่อกับไอ้ซี่โครงเนี่ยเขาก็ดูเราอยู่ด้วยว่าจะกินหมดว่า กินไม่หมดเขาจะด่าเอาดิ
จับตีไหม
โดนหวดครับผม